มาแล้วป๊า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 ชวนเล่นแล้วเว้ย อ๋อเขาเรียกอะไรเขานอนรอ นอนรอ นอนรออยู่ ยังเล่นไม่เสร็จ อ่ะเขาเห่าจะไม่ขี้เกียจอ่ะ คนอย่างมันจะขี้เกียจเหรอ งง งงว่าจะให้กูเล่นตรงไหนเนี่ย มึงเอาสักจุดดิ เตรียมสตาร์ทแล้วเว้ย เตรียมสตาร์ท อยู่ไหนวะ พวกมึงว่ามันอยู่ไหน เฮ้ย จับแมงแดง จับแมลงสีแดง เหยียบหัวนิวๆเข้าไปเลย เหยียบหัวนิวๆเลย ทำไมมันไม่วิ่งกันเลยวะ
อืม ขี้เกียจวิ่งแล้ว ไม่ให้แล้ว
เออ